เฮ็ดให้มันเป็น นั่น
โอ้ อ่อมอ่อมอ่อมพี่น้อง อ่อมปลาไหลครับมื้อนี้
อืม
อ่อมใส่อั่นอันนั้น
ใส่อันดอกแคใส่บักแข้ง
ผักชี
อืม
โอ้ หอมดีพี่น้อง
นั่น
อีสานบ้านเรา
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ชิมแซ่บอยู่ดอก
อืม เอาชิมเบิ่ง
อืม
เป็นจั่งใดผ่านบ่
โอ้ย ผ่าน
อืมบานนี้
อ่อมปลาไหลอ่อมปลาไหลขั่วปลาไหล
เบิดเท่านั้นแหล้วบาด
เอาเก็บถือไปนั่นไปถือไป
สี่มึง
อืมน้ำซิมว่าอันผ่านบ้านว่าจังก็อืมบ่ได้ปรุง
เออ เออ
บ่ได้ปรุงเพิ่ม
อืมเอ่อ
เอาไปออเวียน
พอแล้ว อืม
ใส่ผักอีเลิศแน่กับดอกแค่แน่
อืม
โอ้
อืมอืมอืม
อืม เป็นตาแซ่บ
อืม
แจ่วเด้อนั่นแจ่ว
แม่งออกเลย
มาเริ่มไหม
เอาโหลดเอาโหลด
เจ้าเป็นหยังแม่
หรือหนังแม่นแล้ว
อืม
แค่มันกินเลย
แม่บอกกินหนังกินไม่รู้จักเลย
กินน้ำอุ่น
อืม
อืมก็ปิ้งปิ้งปลาบั่น
เบิ้ง
จ้ำแจ่วบั่น
เดี๋ยวเบิ้ง
อืมแก้วทอนแล้ว
แค่มาหลมา
ใส่ปลาแดกกันบ่
เกี่ยวไหมบ่ยาย
หืม
แม่แก้วเก่าเนี่ยแก้ว
แจ่วปลาแดกเนาะ
จักหน่อยจักหน่อย
เออ
ยังไงเสียง
อืม จังอืม
อืม
เอาไว้หันละเอาไว้หันละมึงสิคอมเมนต์ให้
อืม
อืม
ที่แรกนี่คอมเมนต์ก่อนว่าน้ำบ่มีแล้วนี่
เนาะแอนว่าบ่แค่แถมว่า
คอมเมนต์แรกนี่
ก็น้ำก็ใส่บักหลาย
ยังก็ตาม
แพง
มันบก
คอมเมนต์แรกเออ
อืม
คอมเมนต์แรกไปแล้ว
อีหนู
อืม
อีหนูไปอย่างบ้าน
อืมไปถามหาเขาใหญ่มามา
มามามา
หาพระเอกอะไรบ้าง
ผู้เฒ่าถามหาอั่นก้น
บ่ต้องได้
อืมออกมา
แม่มันก็บอกกินทุกอย่างเอาเอาไป
เนี่ย
แม่อยู่พู้น เจ้าหยัง
สุดตอนยิงก่อนน้ำมันจังลุม
มา
อืมอืม
มันต้องกินจอนมันก่อนบ่
อืม
อัน
แต่ละป้องเขาห้อง
จงจงไป
ฮะ
ช่วยช่วยหน่อยนึงอยู่ว่าให้ผีไหว้เพิ่นมื้ออื่น
ต้องต้องต้องโอ้ย
เอาเอาไปกินของเขา
โอ้ยปวดที่ว่าอย่างผมพูดไปหมด
เพิ่นลุกขึ้นมา อยู่หม้อเพิ่น
เอาไปดิไม่สิเอาไป
มันหยังไงแม่
แม่นหยัง
เพิ่นไปกินกับ
กินน้ำ
บ่บ่บ่มันจะไปกินลาบหมูของเขา
เหล้า
ไปไปไปกิน
เอาไป
ไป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 ไหนไป
อืม
ฮะเดี๋ยวทางไหนไป
อืม
ใช่
จ้ะ
อืม
กินมันฮ้อนมันแซ่บเด้อพี่น้องเลย
อืม
เพราะมันเย็นเดียวมันบ่แซ่บ
แม่น
เบิดเท่านั้น.